สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจ วรปัฐนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหลังเกมของฟุตบอลไทยลีกนัดที่สิบหกของฤดูกาลครับหรือว่านัดแรกของเลกที่สองก็เตะกันวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับเกมในวันเสาร์เนี่ยหลังจากจบเกมผมจะพูดคุยแล้วก็สรุปข่าวสารให้ฟังทั้งผลการแข่งขันไฮไลท์แถมข่าวหลังเกมในสไตล์ของผมด้วยพร้อมกับพ่วงข่าวที่เรานั้นจะมองไปถึงอนาคตของการเสริมทัพที่ตลาดซื้อขายนั้นเริ่มมีกรอบเวลาในการลงทะเบียน ยี่สิบสาม ธันวาคมถึง ห้า มกราคมฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะมีข่าวซื้อขายเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวผมจะบอกได้ว่าผมจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังหลังจากนี้ในอนาคตถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันครับเกมคู่แรกของนัดที่ สิบหก ไปที่ลีโอสเตเดียมครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดจ่าฝูงไร้พ่ายเปิดบ้านเจอกับ พี ที ประจวบทีมในโซนแดงที่ต้องลุ้นหนีตกชั้นครับโดยเดอะแรบบิทลูกทีมของทางโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนนั้นก็ได้อิรฟานฟันดี้กลับมาประจำการตัวจริงอีกครั้งหลังจากนัดที่แล้วที่เจอกับราชบุรีเนี่ยก็มีโอกาสลงมาเป็นตัวสำรองหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับส่วนอันเดสตูเยสติดโทษแบนรวมถึงสุภศักดิ์สารพีวิงแบ็กดาวรุ่งก็ได้โอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องขณะที่ดิโอโก้หลุยส์ซานโตกองหน้าคนใหม่ชาวบราซิลที่ย้ายมาจากยะโฮดารุตาซิมมีชื่อเป็นตัวสำรองต่อพิฆาตของทางโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลมาเยือนด้วยขุมกำลังที่เป็นรองครับเมื่อขาดวิลเลียมเอริเก้แนวรุกตัวเก่งที่ติดโทษแบนแต่ก็ได้อัดนันโอลาโฮวัชกองหลังตัวเก่งกลับคืนสู่ทีมอีกครั้งในเลกที่สองก็ลงเป็นหัวใจในเกมรับแดนหน้ามีวิลเลนโมต้าดาวซันโวประจำทีมล่าตะข่ายเริ่มเกมครึ่งแรกครับนาทีสิบหกสารัชอยู่เย็นวางบอลยาวให้กับสุมัญญาปุริสายที่วิ่งสอดขึ้นมาจับแต่งแล้วก็ซัดแต่ว่าขวัญชัยสุขล้อมในด่านของประจวบก็ยังสามารถเซฟไว้ได้นาที ยี่สิบสี่ ทีมเยือนได้มีโอกาสลุ้นครั้งแรกครับเมื่อพีรวัตรอักธรรมเติมเกมฝั่งขวาแล้วก็ได้ลองครอสให้กับทางอมรธรรมนามขึ้นโขกบอลในเหินข้ามคานไปนิดเดียวแบบได้เสียวเหมือนกันเกมทำท่าว่าจะจบ ศูนย์ศูนย์ ในช่วงครึ่งแรกเพราะว่าประจวบก็รับค่อนข้างจะลึกแล้วก็ทำได้ดีด้วยแต่นาที สี่สิบ ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับเปิดยัดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วอัดดันโอลาฮวัชไม่ยอมสกัดทิ้งนะครับพยายามจะจับบอลแล้วเล่นต่อสุดท้ายเนี่ยบอลมันเลยไปเข้าทางของสุบัญญาซัดแบบไม่ต้องจับบอลตุงตะข่ายเลยครับ บีจี ปทุมขึ้นนำประจวบ หนึ่งต่อศูนย์ ในช่วงครึ่งแรกกลับมาเริ่มเกมในช่วงครึ่งหลังครับนาทีที่ หกสิบห้า บี จี นั้นขยับเปลี่ยนตัวครับก็ส่งทางดิโอโก้หลุยส์ซานโตกองหน้าป้ายแดงลงสนามแทนที่ของชวัตวีรชาตินาที หกสิบเจ็ด อนาวินจูจีนตัวสำรองของประจวบอดีตเด็กเก่า บี จี ที่มันจะลงมาไปกระแทกใส่สุบัญญาในเขตโทษผู้ตัดสินชี้ให้เลยครับลูกนี้เป็นจุดโทษและก็เป็นวิกเตอร์กาโดโซกองหลังดาวซันโวรับหน้าที่ยิงเข้าไปไม่พลาดกับ สองศูนย์ ประตูที่สิบของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ในนาทีที่ หกสิบเก้าจากนาทีที่ เก้าสิบ สีโรจน์นะครับตัวสำรองที่ลงไปอีกคนหนึ่งเลี้ยงจี้ก่อนจ่ายให้กับปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์สำรองอีกหนึ่งคนที่ย้ายมาจากทางเชียงรายเติมมาทางฝั่งซ้ายนะครับเลี้ยงตัดเข้าในแล้วหาจังหวะยิงข้ามคานออกไป และทดเจ็บนาทีที่สองครับสุบัญญาปุริสายไหลให้กับดิโอโก้หลุยส์ซานโตตัวสำรองหลุดเข้าไปยิงแต่ว่าติดเซฟของขวัญชัยจบเกม บีจีปทุมครับเปิดบ้านเอาชนะ พี ที ประจวบไป สองศูนย์ เก็บสามคะแนนได้สำเร็จและยังคงนำเป็นจ่าฝูงไทยลีกด้วยสถิติไร้พ่ายเหมือนเดิมหลังเกมเราไปฟังสัมภาษณ์ของทางโค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์ผู้ช่วยของทางโค้ชโอ่งพูดถึงน้องแฮมสุภศักดิ์สารพีวิงแบ็กซ้ายดาวรุ่งของสโมสรที่มีโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องเพราะซ้อมดีครับแล้วก็เกมในวันนี้นะครับที่ทาง บี จี เจอกับประจวบเนี่ยเล่นหลังสามตูนเยสติดโทษแบนเอาตำแหน่งของสารัตปองสุวรรณที่เล่นวิงแบ็กซ้ายเนี่ยขยับเข้ามาเล่นตัวในเป็นสามกองหลังร่วมกับทางวิกเตอร์แล้วก็อิรฟานฟันดีนี่คือการปรับตำแหน่งเพื่อให้โอกาสเด็กคนนี้ลงรวมถึงอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนอยากทราบแน่นอนครับกับการลงประเดิมสนามครั้งแรกของดิโอโก้หลุยส์ซานโตลงตัวแค่ไหนทีมพอใจมากไหมลองไปฟังกันดูครับ
พี่คิดว่าการที่เราให้โอกาสเด็กเนี่ยโดยเฉพาะเป็นเกมในบ้านเนี่ยก็สร้างความมั่นใจให้เขาด้วยแหละก็ค่อยๆเพิ่มประสบการณ์ให้ตัวเขาเองในการร่วมเล่นกับพี่ๆทีมชาติทั้งหลายอะไรเงี้ยก็สะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับก็เราอยากให้เขาสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมก่อนคือไม่ใช่ว่าจะมาแล้วจะลงสิบเอ็ดคนแรกเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าการที่เขามาอยู่ร่วมกับเราก็เพิ่งจะเป็นอาทิตย์แรกเข้าสู่อาทิตย์ที่สองเองอะไรเงี้ยก็ปรับทั้งการสัมพันธ์ร่วมเล่นอะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปทั้งเดียโก้เองด้วยแล้วก็มิกกี้เองด้วย
จากนั้นไปต่อกันที่เกมคู่ใหญ่อีกหนึ่งคู่ที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตหรือว่า True Stadium Bangkok United ครับอันดับเก้าเปิดบ้านพบกับเมืองทองอันดับแปดโดยทีมแข้งเทพเกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานโมเดลทอมเบียเกาหลังคนสำคัญที่ติดโทษแบนสองนัดแต่ก็ยังมีข่าวดีครับเมื่อได้วันเดอร์ลุยส์แนวรุกตัวเก่งหายเจ็บกลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงร่วมกับชนานันท์ป้อมบุปผาและก็หัวหอกป้ายแดงเฮเบตี้เฟอร์นันเดสลงประเดิมสนามครับส่วนกิเลนผยองเกมนี้มีปัญหาในเกมรับพอสมควรแต่ก็ยังมีข่าวดีได้มาโกบาลินีฟิตลงตัวจริงจับคู่กับชาติชายแสงดาวส่วนแนวรุกก็ส่งซาดอร์มิซาเยฟและก็แดเลที่กำลังทำผลงานได้ดีเพิ่งจะยิงประตูที่แปดในลีกเป็นดาวซันโวสูงสุดของทีมลงสนามและจากสถิติมาริโอยูรอฟสกี้สมัยเป็นนักเตะย้ำอีกครั้งนะครับเขาไม่เคยลงสนามแพ้ให้กับแบงคอกแม้แต่ครั้งเดียว นาทีที่สี่ครับเมืองทองได้ทักทายก่อนแดเลพาบอลหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็โยกหลบพุทธินันท์วรรณศรีหนึ่งจังหวะก่อนจะได้โอกาสซัดเต็มๆด้วยขวาแต่ว่ายังติดเซฟของไมเคิลฟาเคสกาดนาทีสามสิบครับพิชาอุทราได้โอกาสยิงหนึ่งๆหน้ากรอบเขตโทษซึ่งไมเคิลฟาเคสกาดในขาตายไปแล้วแต่ว่าบอลหลุดกรอบไปอย่างน่าเสียดายนาทีสามสิบสามครับกิเลนผยองได้ลุ้นอีกครั้งวัฒนากรสวัสดิ์ละครแย่งบอลจากเท้าของทริสตองโดทางฝั่งซ้ายแล้วก็เปิดให้กับพิชาอุทราเข้าชาร์จจังหวะนี้แต่ไมเคิลฟาเคสกาดก็ยังเซฟได้บุดหวิดอีกแล้วนาทีสามสิบหกครับแบงคอกมีโอกาสลุ้นบ้างจากจังหวะที่วันเดอร์ลุยส์เปิดฟรีคิกจากฝั่งขวาให้กับชนานันท์ป้อมบุปผาในจังหวะเทคตัวขึ้นมงเต็มศีรษะเลยครับแต่ว่าสมพรยศกระโดดปัดเอาไว้ได้จบเกมครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ ครับเริ่มครึ่งหลังครับนาทีห้าสิบเอ็ดชนานันท์ได้ผ่านบอลให้กับเฮเบตี้เฟอร์นันเดสยิงในเท้าซ้ายเน้นๆแต่ว่าบอลไปติดบล็อกของมาโคบาลินีและก็เด้งไปชนเสาครับก่อนที่สมพรยศนั้นจะกระโดดมาคว้าไว้ได้แต่หลังจากนั้นอีกสี่นาทีฮาจิเบะโฮโซไกครับเคลียร์บอลผิดเหลี่ยมและบอลมันลอยโด่งเข้าไปในกรอบเขตโทษของตัวเองก่อนจะเป็นซาดอร์มิซาเยฟ ขึ้นเทคตัวเบียดกับทริสตองโดแล้วได้หม่งเต็มๆลูกนี้บอลตกพื้นแล้วฟาเคสกาเนี่ยปัดไม่พ้นครับกิเลนผยองขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ก่อนที่นาทีหกสิบครับแข้งเทพจะตีเสมอได้อย่างรวดเร็วเหมือนกันครับหนึ่งต่อหนึ่งจากจังหวะที่พุทธินันท์วรรณศรีนั้นเปิดบอลจากตรงกลางเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วบอลเนี่ยก็ไปตกถึงเท้าของชนานันท์จับพลิกแล้วยิงด้วยซ้ายบอลไปฉลับชาติชายแสงดาวเปลี่ยนทางเข้าประตูไปเกมยังคงเดือดต่อเนื่องนะครับนาทีเจ็ดสิบสามวิสรุตอิมบุระตัวสำรองทิ้งบอลยาวให้กับปกเกล้าอนันต์วิ่งหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษเอาบอลลงดีครับแล้วก็ยกบอลด้วยขวาข้ามสมพรยศอย่างเหนือชั้นเลยแบงคอกกลับมาพลิกขึ้นนำสองต่อหนึ่งบ้างแต่อีกสี่นาทีครับนาทีเจ็ดสิบเจ็ดเมืองทองก็กลับมาตีเสมอได้อย่างรวดเร็วเช่นกันวัฒนากรสวัสดิ์ละครเปิดจากริมเส้นทางซ้ายครับตบเข้าในมาแล้วก็เป็นแดเลครับวิ่งหาตำแหน่งโฉบมายิงด้วยซ้ายนี่คือสัญชาตญาณดาวยิงของเขาล้วนๆเลยนะครับยิงยากแต่ว่าก็ยังยิงได้จบเกมคู่นี้ สองสอง ครับถือว่าเป็นเกมที่สนุกและก็ชิงความได้เปรียบจากความผิดพลาดซึ่งกันและกันแบงคอกก็เล่นดูดีขึ้นครับขณะที่เมืองทองมาริโอก็คือมาริโอคำว่าอุปสรรคปัญหาไม่ใช่ข้ออ้างครับมีแค่ไหนก็ใช้แค่นั้นและลูกทีมก็พร้อมสู้ทุกนาทีซึ่งเกมนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจคือเมืองทองไม่ได้ใส่ชื่อของดังบัลเลิมประตูทีมชาติเวียดนามทั้งตัวจริงและก็ตัวสำรองครับแบบนี้ชัดเจนเตรียมจะเก็บกระเป๋าออกจากถิ่นกิเลนผยองแน่ๆครับหลังจากที่ตองกวินผู้รักษาประตูทีมชาติไทยของ โอ เอช ลูเวนเตรียมจะย้ายกลับมาเมืองทองอีกครั้งหนึ่งถ้าเป็นทรงนี้ผมว่าออกรูปนี้แน่ซึ่งตอนนี้เนี่ยตองอยู่ระหว่างการกักตัวหากเสร็จสิ้นทุกขั้นตอนแล้วผมว่าเตรียมปากกาแล้วก็เซ็นสัญญาทันทีกับกิเลนผยองแน่ๆเอาเป็นว่าคลิปต่อไปหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเพราะอะไรแล้วก็ด่างวันเลิมเนี่ยถ้าเกิดย้ายจะย้ายไปไหนเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีประเด็นนะครับว่ามีข่าวลือว่าจะต้องขายให้กับทีมในวีลีกเวียดนามมีหลายทีมสนใจโดยเฉพาะโฮจิมินห์ซิตี้เดี๋ยวเราติดตามในคลิปต่อไปครับไปต่อกันที่เกมอีกหนึ่งคู่นะครับคู่ระหว่างราชบุรีเจอกับสุโขทัยครับเกมคู่นี้นะครับเจ้าบ้านราชามังกรอันดับสี่เปิดบ้านเจอกับสุโขทัยอันดับที่สิบซึ่งนาทีสิบแปดเนี่ยราชบุรีมาได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่อภิวัฒน์เพ็งประโคนเลี้ยงเข้าเขตโทษแล้วก็จ่ายเรียบไปเสาสองให้กับสิทธิโชคกันหนูได้ยิงเน้นๆเลยครับเข้าไปตรงตะข่ายเจ้าถิ่นขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ และเป็นสกอร์เดียวในช่วงสี่สิบห้านาทีแรกจากนั้นนาทีหกสิบครับราชบุรีหนีห่าง สองศูนย์ ครับจากจังหวะที่ธนาเศรษฐ์สุจริตเติมขึ้นมาทางฝั่งขวาแล้วก็เปิดเข้าไปในเขตโทษสิทธิโชคคนเดิมครับได้สอดขึ้นมายิงเบียดเสาแรกเข้าไปต้องบอกว่าเรียกความมั่นใจขึ้นมากสำหรับอดีตกองหน้าทีมชาติไทยในชุดซีเกมที่มาเลเซีย และนาทีเจ็ดสิบสองครับเจ้าถิ่นก็มาเพิ่มอีกหนึ่งลูกครับจังหวะที่สตีเฟนรองจิลได้บอลจากกลางสนามมาถึงหน้าเขตโทษทางขวาแล้วก็ล็อกหลบกองหลังทีมเยือนแล้วซัดด้วยซ้ายกับบอลเนี่ยพุ่งโค้งหนีมือของอนุรักษ์ชมพูพฤกษ์ในด่านทีมเยือนหมดสิทธิ์เซฟบอลเสียบเสาสองเข้าไปอย่างสวยงามเลยท้ายเกมครับทดเจ็บนาทีแรกทีมเยือนสุโขทัยมาตีไข่แตกได้จากจังหวะที่จอร์บาโจ ได้บอลกลางสนามก่อนจะจ่ายให้กับอิฟซันเมโลได้หลุดเข้าไปยิงหนีมือของกิติพงษ์ภูแถวเชือกและเป็นประตูสุดท้ายในเกมนี้ครับราชบุรีเปิดบ้านเอาชนะสุโขทัยไปได้สามประตูต่อหนึ่งซึ่งเกมนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าการไม่มีมิลอสโจซิกไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าบอลของราชบุรีเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นครับเซ็กซี่ฟุตบอลครับคือดูบอลเนี่ยมันต้องมีขึ้นมีลงทำบอลก็ต้องแบบนี้ครับให้ดูแล้วมันเสียวตลอดเวลาเหมือนเชลซีในยุคของเจียนฟังโกโซล่าราชันมังกรเนี่ยก็รู้ตัวดีครับว่าองค์ประกอบและก็ความจริงของทีมไม่นึกฝันไปถึงแชมป์ไทยลีกในตอนนี้แน่แต่พวกเขาเนี่ยมีวิธีในการมัดใจคนดูผู้ชมให้สนุกและก็อินตามผ่านไปสิบหกเกมเนี่ยยิงได้ทุกนัดนะครับเป็นทีมเดียวในลีกที่ทำได้ณปัจจุบันด้วยส่วนสุโขทัยครับของทางโค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพจบเกมนี้ต้องรีบเคลียร์หลังบ้านเลยครับปัญหาค้างคาจะเอาเอฟซันหรือว่าโรเชล่าหรือว่าจะเอาโยซังแฮของราชบุรีที่ตอนแรกจะไปเชียงใหม่ยูไนเต็ดแต่อาจจะไม่พลิกอีกแล้วครับมาถึงตรงนี้ก็ต้องรีบจัดการแล้วครับไม่งั้นเนี่ยหลุดเป้าหมายเลขตัวเดียวแน่ๆยังไงต้องรีบเคลียร์ให้จบนะครับว่าจะเอาใครในตำแหน่งกองหลังมาช่วยทีมในช่วงเล็กที่สองอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นเกมที่น่าสนใจครับชลบุรีเจ้าถิ่นอันดับเจ็ดเปิดบ้านพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอันดับห้าของตารางฉลามชลเนี่ยส่งผู้เล่นไทยเป็นตัวจริงทั้งหมดเลยครับนำโดยวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญกฤษดากาแมนและสิริโชคพาโสกองหน้าที่เพิ่งจะกลับมาจากตราด เอฟ ซี หลังหมดสัญญายืมตัวแล้วก็เตรียมมาทำร่างกายก่อนจะบินไปญี่ปุ่นเพื่อไปเล่นกับทางคาโงชิมะทีมในเจลีกสามส่วนกาฟาเดโรซินมี่แข้งโควต้าต่างชาติรายเดียวในเกมนี้เนี่ยเป็นสำรองครับขณะที่ปราสาทสายฟ้าเนี่ยส่งสองต่างชาติใหม่อย่างซามูเอลโรซากองหน้าบราซิลและก็แบรนดอนโอนิลกองกลางชาวออสเตรเลียประเดิมสนามเป็นตัวจริงทันทีพร้อมกับแกนหลักอย่างสัสลักไหประโคนและจักรพันธ์แก้วพรหมที่ฟอร์มกำลังขึ้นหิ้งเลยครับเริ่มเกมเนี่ยบุรีรัมย์ก็ครองบอลบุกเข้าใส่แทบจะฝ่ายเดียวครับและนาทีสิบห้าปราสาทสายฟ้ามาได้เตะบุมรัตนากรครับเปิดไปที่เสาแรกโรซ่าเนี่ยขึ้นโหม่งเช็ดไปเสาสองเควินอินเกรโซโหม่งเข้าไปแต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยปฏิเสธการให้ประตูเนื่องจากเช็ค วี เอ อาร์ แล้วว่าอินเกรโซเนี่ยยืนในตำแหน่งล้ำหน้าครับจนกระทั่งนาทีสามสิบเก้าปราสาทสายฟ้าเนี่ยออกนำสำเร็จครับสัสลักไหประโคนเนี่ยเปิดด้วยซ้ายเข้าเขตโทษซามูเอลโรซ่าเนี่ยใช้ความใหญ่โหม่งชงให้กับจักรพันธ์แก้วพรหมวิ่งมาโขกเน้นๆบุรีรัมย์นั้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับจากนั้นครึ่งหลังครับฉลามชลเนี่ยเปลี่ยนผู้เล่นทีเดียวสองรายก็ส่งเศรษฐวุฒิวงสายแล้วก็กาฟาเดโรซินมี่ลงมาแทนนพนนท์คชพลายุกับรังสรรค์วิรุณศรีดาวเตะตัวใหม่ที่ย้ายมาจากตราด เอฟ ซี ส่วนบุรีรัมย์นั้นก็ส่งสุประโชคสารชาติแทนที่ของสุประชัยใจเด็ดนอกจากนี้เปาโค้ชศิวกรภูดมก็ตัดสินใจแจ้งทั้งสองทีมว่า วี เอ อาร์ หรือว่าวิดีโอในการช่วยตัดสินไม่สามารถใช้งานได้ในช่วงเวลาที่เหลือนาทีห้าสิบสามครับบุรีรัมย์หนีห่าง สองศูนย์ ศศลักษณ์ไหประโคนดักบอลจากการจ่ายพลาดของสินทวีชัยก่อนจะจ่ายเร็วมาที่สุประโชคสารชาติแล้วจ่ายยัดเข้าในให้กับซามูเอลโรซาจับด้วยซ้ายแล้วพลิกบอลหาที่ว่างก่อนซัดเข้าไปเล่นทางลูกนี้ต้องบอกว่ายิงแบบบราซิลเฉียบคมและเป็นของจริงครับเวลาที่เหลือในทั้งสองทีมก็แลกกันสนุกนะครับแต่ว่าไม่มีประตูเพิ่มจบเกมบุรีรัมย์บุกชนะชลบุรี สองศูนย์ ครับก็คว้าชัยเป็นนัดที่สี่ติดต่อกันรวมทุกรายการและเป็นการประเดิมเกมแรกของซามูเอลโรซา คะแนนเต็มสิบให้เก้าครับจากนี้แฟนบุรีรัมย์เตรียมขิงโชว์เหล่าคู่แข่งในโลกโซเชียลได้เลยและเกมนัดนี้จะเป็นเกมนัดสุดท้ายของเรนาโตเคลิชในสีเสื้อบุรีรัมย์ก่อนจะย้ายไปชลบุรี เอฟ ซี ซึ่งฉลามชลจะได้ใครเข้ามาบ้างเพิ่มเติมหลังจากนี้ไปฟังจากปากของทางโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐดีกว่าแพ้แล้วมีความสุขมันเป็นยังไงลองดูคลิปนี้ครับ
ภูมิใจนะ มันเหมือนกับทีมชาติไทยเล่นกับทีมบุรีรัมย์ประมาณนั้นก็ ก็ ในเมื่อไม่เคยทำก็ทำซะ นะเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่ดีแหละนะครับ แล้วก็เปลี่ยนใครลงไปไม่ว่าจะเป็นบาสเอง ไม่ว่าจะเป็น ลูซิมี่หรือกระทั่ง เจ้าแม็กเองก็โอเค แล้วและเองก็พิสูจน์แล้วว่าเขา เขาอยู่ตรงไหนในสนามก็ได้ เพราะฉะนั้นผมบอกแล้วว่าวันนี้ยิมก็เป็นเป็นวันหนึ่งที่ดีมากๆ ผมก็เลยบอกว่ามึงจำ feeling นี้ไว้ ทุกคนในทีมจำ feeling นี้ไว้ วันนี้มึงแพ้ก็จริง แต่ว่าสิ่งที่มึงพิสูจน์ก็คือ มึงสู้เขาได้ มึงทำให้รู้สึกว่าเขาอึดอัดกว่าชนะมึง เมสซี่ไม่ว่างตอนนี้ติดสัญญาอยู่
ก็ไม่น่า ตั้งใจฟัง
ไม่น่าฟังนะอ่าก็ก็มีมี มีกิลิชนะครับกองหลังเบอร์ห้าบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็มีจูเนียร์ ลูกครึ่งมาเลเซียสวีเดนที่อยู่ ติดเสีย quarantine อยู่ มี มีเอเอเดียนโดจากสุพรรณนะครับ แล้วก็มี ในส่วนของลูซิมี่เห็นไปแล้ว แล้วก็มีโจโจ้ ซูน่าจากขอนแก่นยูไนเต็ดในโควต้าเอเชีย เพราะฉะนั้น มันอาจจะไม่ได้ รายชื่อสำหรับคนทั่วไปอาจจะว่าเออไม่ไม่เท่าไหร่ แต่ผมมองว่า มันเป็นมันเป็นอะไรที่มาเสริมให้เด็กเราวันนี้ที่ผมบอกได้เลยว่า วันนี้มันเล่นดีจริง ๆ แม้ว่าจะแพ้ผมก็ยังภูมิใจในความที่ทั้งทั้ง ตัวดาวรุ่งทั้งหมดที่เล่นนะครับผมผมบอกเลยว่า วันนี้ไม่มีไม่มีคำตำหนิจากผม วันนี้ผมยังบอกว่าเฮ้ยมึงเล่นไปมึงยิ้มไปเถอะมึงเชื่อกูมันมีความสุข เพราะฉะนั้นมันก็บรรยากาศที่มันเล่นอยู่ทั้งสองครึ่งอาจครึ่งแรกอาจจะดูดูเทอะทะหน่อยแต่ครึ่งหลังดูสนุกขึ้น ก็เพราะว่า เด็กมันเอา เอาใครเล่น มีอยู่แค่นี้ไม่มีสองแพร่งครับ ในเมื่อฟุตบอลมันมันมันรู้อยู่แล้ว แน่นอนมันเหมือนเหมือนส่งเขาไปตาย แต่เขาพร้อมจะยอมตายเพื่อชลบุรีเพราะฉะนั้นผมก็บอกแล้วผมภูมิใจอยู่แล้ว นะครับ ไล่ผมไปจนนะครับ
ขณะที่กาม่าเองนะครับผลงานหลังจากนี้เชื่อว่าน่าจะติดเครื่องได้เหมือนกันเพราะว่านักเตะที่มีโอกาสเลือกมาในกับบราซิลล้วนๆไปฟังกาม่าพูดดีกว่าว่าพอใจกับผู้เล่นที่เสริมเข้ามามากน้อยแค่ไหนครับ
We know Chonburi have without many players, but this is not our problem. We come to to try win the game with the full players or without players. And the most important, we can use the new players some some minutes. Brandon play full game, Samuel No, very good, very good for him, very good for the group, because the, the, the players more confidence into him, him and he more confidence to, to continue play well. Also for Maicon, first game, the two play long time no play games, only training, training, training is totally different when we come to the game, the movement, the rhythm. I think all of them, the three new players, they can improve a lot. And today, the most important, how I say before, the team is very good organization, all the time under control, our goalkeeper no saving any balls. Yeah. Same I, everybody, the people ask me, I work with Note long time, we have both confidence. He confidence in me, my job, how I work, and I, I confidence him too much. And I think the, the job, coach job is try to get more than one hundred percent the player can do. And I know what Note can do, and I try use him in the best position for can help the team and the, the Buriram. Yeah, little, little. It's little different. I think Brandon has another characteristic, Kosuki little more aggressive to come box to box, Kosuki. But I think Brandon can do this. Just wait more, just prepare more him, just more adapt. I think he can do very well.
และทั้งหมดนี้นะครับคือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับการสรุปผลการแข่งขันไฮไลท์แล้วก็มีข่าวแซมเล็กๆน้อยๆผมเน้นย้ำนะครับว่าเรื่องของตองกวินธรรมสัจจานันท์ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าตองมาดั่งมาเลิมก็คงต้องไปครับเอาสองคนมาแบกค่าเหนื่อยกันเป็นไปไม่ได้แน่นี่คือประเด็นที่ต้องติดตามต่อแล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังจากนี้นะครับนักเตะที่มีอยู่จะลงตัวมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ฟังในคิดไซโค้ง Analysis ฟอร์มของดิโอโก้หลุยส์ซานโตน่าสนใจขนาดไหนกับช่วงเวลาที่ลงมาวิธีการเล่นของ บี จี ตอนไม่มีดิโอโก้กับมีดิโอโก้เป็นยังไงก็ติดตามในคิดไซโค้ง Analysis เหมือนกันและก็อีกหนึ่งคู่นะครับที่ต้องวิเคราะห์กันเลยการเจอกันของสมุทรปราการกับการท่าเรืออันนี้ก็น่า Analysis เหมือนกันเพราะว่าสมุทรปราการในยุคของอิชิอิเนี่ยเรายังไม่เคยชำแหละมาแบบชัดเจนออกมาเชื่อว่าจะเป็นหนึ่งคลิปที่ผมกับโค้ชแขกวิริยุทธ์บินอับดุลเราะห์มานจะได้ทำงานอย่างสนุกแน่ๆกับการ Analysis ช่วงวันจันทร์ฝากไว้ด้วยส่วนผลการแข่งขันในวันอาทิตย์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็แน่นอนนะครับโฟกัสไปได้เลยนะครับเกมคู่ใหญ่ๆที่เหลืออยู่แล้วก็เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้เนี่ยคงจะได้กลับมาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับทีมยอดเยี่ยมของแฟนโทปี้แล้วก็หลังเกมต่างๆที่จะเพิ่มเติมในช่วงวันจันทร์วันอังคารติดตามเกมวันอาทิตย์ให้สนุกนะครับกับคู่ที่เหลือของนัดที่สิบหกแล้วพบกันใหม่กับคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้อย่าลืมติดตามเรานะครับใกล้จะ หนึ่งแสนแล้วครับโอ้โหพูดมาสักเหมือนเหมือนใกล้มากเลยนะตอนนี้เนี่ยผ่าน เก้าหมื่นสามพัน Subscribe ไปแล้วนะครับก็จะเดินหน้าเข้าสู่ เก้าหมื่นห้าพัน ซับในช่วงสิ้นปีนี้ให้ได้ถึงแม้ไม่ตามเป้าแต่ก็จะเอาเข้าใกล้แสนที่สุดนั้นใครดูอยู่อย่าลืมกดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยวันนี้ลาไปแล้วนะครับดูบอลให้สนุกอีกหนึ่งวันสวัสดีครับ